ผมมาเมืองยางนะฮะเรื่องเล่าเรื่องราว เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ตัวนี้นะที่เขาว่ากันว่านี่ ใช้จุด สัญญาณนะใช้จุดเป็นอะไรเรียกว่าสัญญาณ สมัยก่อนเขาใช้กำเมืองนะผม มานอนเขาลองตัวนั้น เดี๋ยวจะลองสอบถามเขานะ เขาว่าอันนี้เป็นของเก่าของโบราณอีกอย่างหนึ่งเมืองยางนะฮะเดี๋ยวให้จะลองสอบถาม แล้วก็ ผมลองสอบถามละ
ไอ้เมื่อนั้นที่จีมันก็เมืองกันนะนี่
มาเฮ็ดแหน่เหรอมาเฮ็ดแหน่เหรอเฮ็ดสังก็เนี่ยเป็นว่าสัง
อันนี้เป็นห้องมอกว่ามอก
อ๋อมอกมอกมอก
หม้อของสมัยก่อน
มอกนาดมอกนาดนี่หมายถึง
เป็นเอายามใส่
อ๋อนี่อ่ะ
นี่นะอันนี้ใส่สองจอนสามจอนก็
อาศัยอ่ะ อาจจะไปหาว่าเป็นผู้ได้ก็ที่แตกตึงตั้งเมื่อคืน มันใส่มานั่นก็
อันนี้มันจะดังกว่า
ดังกว่าเหรอ
แน่นกว่า
อ๋อแน่นกว่าเขาว่านี่เป็นของโบราณใช่เปล่าโบราณเหรอ
ของโบราณของโบราณครับ
โบราณโบราณ
หลายปีหูก็
โอ้อันนี้ไม่รู้แล้วครับ
อ๋อ
ตอนทำมาเกิดก็
100 ปีถึงก็100 ปีถึงก็
เกิดเดินตั้งค่าแต่เกินได้
100 ปีใครบ้าก็
100 ปีเกินแล้วว่าเกินแล้วครับเกินแล้วครับ
เกิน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 
เกินนะ
100
เกินเลยปี
โอ้นี่ของโบราณแล้วเนี่ยเดี๋ยวกัน
ของโบราณเต้ๆเลย
ไหนโบราณมึงอยากมีพวกมาดูโอ้นักนี่ แกมา โอ้สลาห้าเมืองเอเมืองทั้งหูทุกอย่างละเอาอ๋อ อันนี้จะว่า จุดกับเมืองโบราณนี่เป็นจุดคิงไหนกับเมืองกับคิงไหนเดิน
เดือนนี้ครับปวดมาได้10 กว่าวันก็ครับ
เอา10 กว่าวันเหรออันนี้ยังจุดอยู่กะ
จุดก็ จุดก็
อ๋อจุดที่ไหนบ้านเฮาหรือไปจุดที่เมือง
ในวัดเนี่ยอยู่ในวัดเนี่ย
ไปจุดที่หอเจ้าเมืองอะ
ไปจุด
นี่แท้หอจเมืองไม่นี่นะ
ไหน
นี่เป็นหลังเนี่ยนะ
อ๋อหอเฮ็ดเฉพาะในบ้านเฮากะ อ๋อโอเค เขาเรียกว่าจุดสมัยก่อนนี่มันมีปักทบปักจางเอานี่ว่า
มันมอกมันมอกเลย
มอกนะ
มอกแตก
มอกนาดเนี่ยโบราณเนี่ยเคยได้ยินนะอ๋อ
มอกนาดมอกแตกนั่นน่ะ
แล้วเผามันรู้ว่าอย่างเผาดินไฟเนี่ย
ดินไฟเนี่ย
อันนี้มันน่าไหนดูละ
นี่
ลองดูละเอาระเบิดหรือเปล่า
ดินไฟดินไฟดินไฟ
อันนี้จะจุดไหนคืนนี้กะ
ไม่ใส่นี่ใส่นี่สัตว์เอา
ไม่จะจุดคืนนี้อะ
จุด
ขับมาจุดเดี๋ยวนี้
กำจุดอะ
กำจุดกะอ๋อ
ครับ
ครับแล้วมันรู้ตัว
อ๋อสุดท้ายมาจุดนะ
เป็นนั้นย่ามกว่างนะนี่
ครับ
อาจจะมันพูหรือเปล่าเนี่ยครับผมอันนี้โบราณนะเขาว่ามอกนะสมัยก่อนเขาใช้เวลากำเมือง
มอกเนาะ
กำเมืองนี่หมายถึงเดี๋ยวก่อน
กำมือก็เป็น
พิธีเลี้ยงเมืองเนาะ เลี้ยงเมืองกำเมืองนี่เขาจะจุดเป็นเรียกว่า
เห็น
คล้ายๆเป็นสัญลักษณ์บูชาประมาณนั้นนะฮะ
สัญลักษณ์ว่าคนมันไปเมียบตรงนี้ตรงนู้นกันเนาะ
นี่เหรอ
เวลาจอดมอกมันเป็น
คนบอกมาเฮือนนั่นนะ
ยิน เสียงก็คนกลับมาก็
อ๋อ อันนี้อย่างมันเหมือน
อันนี้ขี้ควาย
ขี้ควาย
ใส่ปากมัน
เอาขี้ควายด้วยเหรอเอาดูแล้ว
ขี้ควายนี่ขี้ควาย
อ๋อขี้งัวสูตรผสมมันกะ
ครับ
อ๋อแปลกที่เฮ้ย
เอาสัตว์นะ
เอาสัตว์มันนะเอาสัตว์มันกะ อ๋อแล้วใส่แฮม
มันเป็นตัดนั่นนะ
เอาเป็นตาดมันใส่ควายเนาะ
ครับ
แล้วนี่จะทำยังเฮ็ดยังเฮ็ดนะ
กามก่อน
ฮะ
กามก่อน
กำเหมือนนะครับผม
สุดยอดก่อน
เรื่องราวโบราณสุดยอดนะรับรองไม่เคยเห็นแน่นอนการ
ของแปลกของแปลก
ทำมอกของแปลกบางอย่างมอก
มอกกำมึง
คล้ายๆเครื่องเตือนสัญญาณบอกสัญญาณนะผมคล้ายๆ
ใช่ใช่
พลุโบราณนะเดี๋ยวจะดู อันนี้เป็นร้อยกว่าปีนะโอ้นักนะเนี่ยโอ้นัก
ครับโอ้หนักหนักขนาดเลย
นักนักนักเขาว่าสึโอ้นัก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 
หนักครับ
โอ้เอ๊ะเป็นเฮ็ดเมืองเนี่ยมานี่สมัยก่อนนี่ฮะ
โอ้ยของโบราณเขาก็พูดเด้อ
ก็โบราณเนาะมีปีมีวันมีอย่าง
ถ้ามีปีก็หายหมดแล้วก็
เนาะ อ๋อ ครับผมเดี๋ยวจะได้เห็นนะนี่แบบโบราณโบราณเนี่ยบางคนไม่รู้จักนั่น
เป็นเล็กนะเนี่ยนี่
เล็กนะเล็กนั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 ก อ๋อ เดี๋ยว เยี่ยมตอกเถอะเยี่ยมเฮ็ดเถอะ
กำก่อนครับ
กำมันเนาะโอเคโอเคโอเค
เขาสุดทำเยอะก่อน
อ๋อสุดครับเพราะว่าที่วัดเขามีงานนะเขาจะจุดเป็นสัญญาณในงานของเขานะผมจะให้ดูนะแล้วก็
โบราณ
โบราณโบราณ นะหมอก หนึ่งในเรื่องราวที่รับรองหลายคนอาจจะไม่เห็นเรื่องราวทางเมืองยางนะ
เมืองยางปลดออกโคงกันถ้าเมืองยางตรงนู้นเขามีนะ
มี
ไหลเอากันนะ
เฮ็ดตัวยาอะไรอีกแล้วโอ้
เห็นเลยเห็นเลย
ชัดอ่ะ
สัตว์เลย
จำนะจำนะสลามันจำนะจำนะ
ชัดอะไรนะชัดแล้วก็
ใส่ย่ามเหมือนเนอะ
ก็ยามไม่ไหนรู้
ตัวเนี้ยไปอะไรอ่ะ
ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้มันจะเหมือนเขาตอกบอกไฟเนี่ย
เขาเอาย่ามใส่อ่ะ
อ๋อนี่แขนเอาลองดู
ก็จะรุ่นใส่เนี่ยก็ได้นะ
นี่เมื่อ
จะรุ่นมีก็ได้
มึงเอาจุดนี่ใส่ป้อนก็อย่ามึงก็จี้ทดเอาอะไรมึงอย่าพี่สัตว์ใส่ดินอะไรอ่ะ
จี้เห็นหน่อยละจี้เอาลักษณะเห็นหน่อยละ
จี้น่ะ จี้อินอย่าพี่ใส่อินอะไรจี้อย่าพี่อืดอะไรอ่ะ
ตัวอย่าง ที่ มันแน่นก็ ครับผมเดี๋ยวจะได้เห็นเขาทำนะกระบวนการทำหมอกนะหมอกนี่ เคยได้ยินหมอกนาด หมอกนาดหอกดาบนะ คล้ายๆเป็น อาวุธอย่างหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้เขาจะใช้จุดเป็นสัญญาณ มีงานสมัยก่อนนี่เขาจะจุดสัญญาณในการเลี้ยงเมืองนะ
จิ้มมันเนี่ย
เขาจี้เหรียญก็เอาเนี่ยนะเขาว่านั่น
อ๋อ
สัญญาณในการเลี้ยงเมืองเราลองดูเอา
เหรียญนะ
จี้โอ มาจี้โอ
จี้เหรียญมาลายนะน้ำโต๊ะเฮ็ดนะ
เฮ็ดก็ได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ดก็ได้แล้วเราจะเฮ็ดหลายโมงหลายโมง
เออกำ เดี๋ยวก็หยัดน้ำแล้วก็เฮ็ดแล้วก็
เอาจากนั้นไปเนาะโอเคโอเคโอเคเพราะว่าเขาจะงานเขาเสร็จเขาถึงจะทำตอนนี้ให้ดูตัวอย่างก่อนเฮ็ดที่เนี่ยเนาะ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเคตอนนี้เขาเกียมไว้กะมาเกียมเครื่องไว้อะ
นี่ชัดๆแล้วก็เอาย่ามใส่ เตรียมไว้
ห่างแฮมไหมเนาะ
เตรียมไว้นะ
โอเคโอเคเอาโล
นี่หูนี่นะ
อ๋อ เอาสถานีเหรอ
แล้วก็เอาย่ามใส่
อ๋อหันนะหันนะนะ นึกว่าจี้ปากลงใจเนาะ
น้ำโต๊ะจี้มาลายนะนี่นะผม
ใช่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 แล้วตัวจิ้มได้มาเป็น
ทานเลย
คล้าย
ของโบราณนะ
เมี่ยวนะนี่นะ
ๆผู้โบราณผู้โบราณ อ๋อเราผู้โบราณเมืองยางหายละ
เดี๋ยวนะทานกันนะน้ำโต๊ะจี้มาลายนะนี่นะ
ใช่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 รู้ละรู้ละเดี๋ยว โอเค
โอ้มาจ้องหน้าตี
ผมเรื่องราวโบราณนะผมจะให้ดูนะผมการจุดมอกนะมอกนี่คล้ายๆพลุนะ จะว่าเป็นระเบิดก็ว่าได้นะ เป็นสัญญาณสัญลักษณ์ที่นี่เขามีงานนะเขามีงาน เรียกว่างานตั้งธรรมหลวงเขานะแล้วก็เป็นแบบโบราณของทางเมืองยองเมืองยางนะตอนนี้อยู่เมืองยางนะ เขาว่านี่แรงกว่าพลุนะผม โบราณนะตัวนี้นะ
ที่ไหนไม่ฮันที่หนึ่งไหนอ่ะ
ดู
การเขาหอมเลยที่หานะที่หนึ่งอะไร
ฮะ
ใช้ได้ย่ำนะ
อ๋อ
ไป ดินปืนใหญ่
ปืนใหญ่นะเขาใช้ปืนได้อ๋อ ครับผมดูนะผม ก็ผสมสูตร
หลายนะ
อันนี้กลางวันก็คืนก็จี้ได้อะ
กลางคืนก็ที่ได้
ได้ครับ
มันออกไฟก็ออกสีนั่นก็หมอกอะ
มาออกครับ
มันออกแต่เสียง
แต่เสียง
ปืนใหญ่
เอาเสียงว่าเนาะ
เสียงใกล้เคียงเหมือนปืนใหญ่นั่นนะ
เอาใกล้เคียงมันปืนใหญ่ อ๋อครับผมหมอก
ใส่ดังเด้อ
ถือว่าเป็นอาวุธชนิดหนึ่งก็ว่าได้นะแต่ว่าสมัยก่อนนี่เขา อาจจะใช้จุดในการเลี้ยงเมืองนะผมเลี้ยงเมืองเลี้ยงเจ้าเมือง
เอาย่ามที่ไหนมาหมดนะหมอนสองตัวนี้
ก็เป็นสัญลักษณ์ แต่ตอนนี้ที่วัดเขามีงานนะแล้วก็เขาจะให้จุดเป็นสัญลักษณ์เขาว่าจุดบูชาประมาณนั้น อ๋อ ไอ้หมอกตัวนี้นะอายุเป็นร้อยปีกันเนาะ
เกินก็
เนาะ
โอ้200 ปีไปค่ะ
200 ปีเหรอ
โอ้โทรมาเด็กกูไปกวนกันนะ
นี่นะอ๋อครับผมโบราณนะอ๋อตอกที่เหรอเอาเขาอัดเหมือนอัดบอกไฟอ่ะ
不是鸡呢，你
ไปเลยไปกงโลละ
搞没得啊？
ใจเย็นโท
要点叫弄点吧喽，
เอาคำสั่งเขากันเลย
ผมดูนะผมโบราณนะเพราะว่างานวิถีวัฒนธรรมของกลุ่มชาวไตในเมืองยางนะผม
杀嘛赢个，这哟，
เขามีงาน
ลองกันนะมึงอ่ะ
别踩到来，
เอ๊ะนี่ก็อะไรอ่ะเสียงหนุ่ม
เนี่ย ที่นี่ก็แล้ว
อ๋อมันมากะที่ไหนไม่ทันนี่
เดี๋ยวดูนะฮะ
ก็เอามาใส่ได้ทั้งฟองนะ
โอ้หนาไปฮะนี่การที่หนาวนะ
มันเป็นเหล็กนะเหล็กดอคล้ายๆเขาว่า
กล้าเขาก็นะ
เอานี่ก็เหรอ
อายุ 100 กว่าปีเกือบ200 กว่าปีเขาบอกถามชาวบ้านเขาละหมอก เอาไปละ
ก้าวเงินหนามนะ
ไปลองดีดีพระเจ้าลงกาที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ก็อะไรอ่ะพี่
ลองเตรียมไว้กันนะ
ไปละ
ไหนนะโอ้ที่กันไหนเลย
หนามที่หนาก็อะไรอ่ะ
ต้องอยู่ไกลๆนะผม
อ่านไอ้
โอ้ยกันแล้ว
จะจุกยังกันนะ ตามตั้งร้านงอมาช่วย
ดูเขาจุดอะไม่รู้ว่าเขาจะดังขนาดนะอยู่ไกลๆหน่อย ไม่เป็นจะได้ไหม เหมือนบอกไฟอ่ะ
ยิบตัวซับจอว่าดีๆนะกับนี่ตัวมือดู
ครับผม ดูจากลูก ควันเริ่มเข้าละ
คือนะ
โอ้ย เขาจุดสัญญาณเสียงนะผมตอนนี้ไม่มีไฟไม่มีอะไรสัญญาณเสียงนะ มอกโบราณเมืองยาง ของจริงๆนะผมพามาชมนะผมดูเขาจุดอีกหนึ่งลูกนะ เรียกว่าจุดหมอกแบบโบราณนะผม เป็นพลุเสียงนะใช้เตือนเสียงสัญญาณนะพอมีงาน โน่นนี่นั่นนะผม แรงนะผมแรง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 ไหนก็ไหน เขาใช้เสียงนะฮะ เขาว่าเป็นของโบราณจริงๆนะตัวนี้นะเดี๋ยวดูต่อ ครับผมเห็นได้เล็กที่เขาถือมานี่นะเป็นคล้ายๆแบบของจุดโบราณนะพลุโบราณเขานะผมบางอย่างนะ ครับผมดูเขาจุดอีกหนึ่งชุดนะต้องอยู่ใกล้ๆถ่ายนะผมไม่ได้อยู่ใกล้ๆไม่ได้มันเสียงมันดังสนั่นนะผม หมอกนะฮะเรียกว่าเครื่อง จุดพลุโบราณอะไรก็ว่าได้นะผมที่นี่เวลาเขามีงานนี่เขาจะ จุดเฉพาะมีงานนะเสียงดังสนั่นนะ เขาใช้สัญญาณเสียง กลางวันก็ได้กลางวันก็จุดได้กลางคืนก็จุดได้ เขาทำเอง ไอ้ที่เห็นนี่เป็นเด็กที่อายุ100 กว่าปีแล้วผม ไปละโอ้ย เอาไหมนะครับตะกี้อุบิเหตุนะถ่ายไม่ทันนะผม กลัวก็กลัวนะเขาว่าเสียงดังดังดังอยู่คล้ายๆพลุนะผมสัญญาณ สัญญาณ จุดหมอก
นี่กันนะใส่ด้วยขี้วัวนะ
ดู ตะกี้ไม่ถ่ายไม่ทันนะผมเขาจุดเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เปลี่ยนมาเลย ด้วยไม่เนี่ยเราใส่ก่อน
อย่างนี้เนี่ยนะ
ว่ากันว่านี่เขาสืบทอดมา100 กว่าปีแล้วเกือบที่จุด แบบนี้นะผม ไอ้นอตพูดสมัยใหม่นี่สมัยใหม่เนาะ โอเคนี่สมัยใหม่อันนี้สมัยโบราณเอา โบราณสมัยใหม่อันไหนจะ
โบราณ100 ปี
ครับผมอันนี้เขาจุดพลุเหมือนกันนะ
ผมมีกัน
เขามีงานนะผม แต่ตัวนี้โบราณนะมาดูแบบโบราณจุดหมอกนะจุดแบบ
เอาสอนนั้นมาแล้วนะเรา
เตือนสัญญาณประมาณนะผม
อันนี้สอนน้ำเพียตัวน้องเมินมันจีเด้อ
เดี๋ยวเฮียงเนี่ย ยังนึกเจ้าว่า
ก็เสียงดังสนั่นแรงเหมือนกันนะ
อันนี้เป็นเนี่ย
โอ้ มาทุกอันเลย
แล้วพี่ก่อนเฮียง ตัวซับเชื่อ
อันนั้นเป็นสมัยใหม่ พวกเมืองจีน เดี๋ยวมาดูพวกไอ ของโบราณบางอย่างนะเอา
อย่างนั้น
ตรงนี้เป็นโบราณโบราณครับผมเอา จะว่าเป็นผู้ก็ไม่ใช่
ก็อยู่ไหนกันนะ ตั้งไหน
ชนวนที่จุดด้านล่าง
กันนะ แก้มป่วง
เดี๋ยวดูเขาจุด
ตกใจเจ้า เกี่ยวกับด้วยกัน
เขามีงานที่วัดนะผมงานเทศมาชาตินะแล้วก็เขามีงาน
น้ำลายอ่ะ
เขามีการจุดพลุจุดบ้องไฟจุดแบบ
ที่รอ
เฉลิมฉลองงานนะตอนนี้มาดูเขาจุดมอกนะมอกแบบโบราณ
นั่นสิงดูด
เอาละไปละดูกำละ
นี่โยก็
เอามายืน
โอเคเอาเลยเอาเลยเอาเลยมั่นใจเนาะ
300 ปีนี่ละก่อนยิบก่ออันนั้นมันเป็นสมัยก่อนนี่เนาะ
โอ้ คนยิบ300 ปีอันนั้นก็เป็นพันปีแล้วเว้ย มาเฮงปี
คือแต่งก็ที่นั้นจัดเลยวะ
ดูละ โบราณจากเมืองยางมีอย่างของเอาของดีเมืองยางโบราณไหนครับผมนะดู
สมัยอยุธยาน่ะนี่
วิหารวัดเขานะ วัดอย่างก็ลืมไปละวัดอย่างก็เนี่ยวัดอย่าง
เก
มันกี้
วัดม่อนแกเอา
เมียเมืองยาง
เรียกเมืองยางดูเขากำลังจะจุดโน่น
จะว่ามันกี้ก็
โบราณโบราณนะ
สัก
เอา
วิ่ง
จุดละควันออกละเขาเสียงดังสนั่นนะอุดหูกัน
ถ่ายดีๆถ่ายดีๆ
เอา
สมัยก่อนสมัยก่อน
แบบตำราโบราณนะผม โอ้ย
โอ้โหเดียนขนาดเลย
ดังนี่วะ
อ๋อมันเขาลิ้นอ่ะตู้เหรอ
โอ้
เรียนต้องหาตู้
เล็กๆนะผมดังสนั่นนะเพราะว่าเขาไปจุดใกล้รถไม่ได้ในรถเสียงดังเสียงนี่เสียงนะตัวนี้เป็นจุดสัญญาณนะผม มอก
ที่หนาก้า
แต่ว่าเป็นอาวุธ
โอ้ของดีนั่นเลย
เขาลิ้นเตี้ยนะ
อ๋อ เป็นเล็ก
ไปได้ไปพอได้ดีคนตัวเดียว
สมคำล่ำลือ